สวัสดีค่ะ ฝนนะคะ ก็มาคุยกันต่อนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นโปรตีนโบต้าพีนะคะ จากที่ครั้งที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่าโปรตีนสำคัญต่อการลดน้ำหนักอย่างไรนะคะ แล้ววันนี้ โปรตีนที่ฝนจะพูดดังต่อไปนี้ก็คือโปรตีนโบต้าพี โปรตีนโบต้าพีคืออะไรนะคะ มาฟังกันนะคะโบต้าพีนะคะ นี่ก็คือตัวนี้โปรตีนโบต้าพีก็คือโปรตีนที่สกัดมาจากพืชนะคะ นั่นก็คือถั่วทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันเลยค่ะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ถั่วแดง ถั่วเขียวนะคะ ถั่วดำแล้วก็ถั่วขาวนะคะ ทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากพืชทั้งนั้นเลยนะคะ คืออันนี้เนาะ แล้วโปรตีนโบต้าพีแตกต่างจากโปรตีนชนิดอื่นยังไงนะคะ โปรตีนโบต้าพีเนี่ยผ่านนวัตกรรมมานั่นเองค่ะ นวัตกรรมที่ว่าก็คือนวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุด ล่าสุดระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่านวัตกรรมนี้เนี่ยเป็นการที่เรา ใช้ปฏิกิริยาที่มีน้ำเข้าไปสลายพันธะทำให้โมเลกุลที่มีขนาดใหญ่แล้วก็กลายเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กนั่นเองค่ะ กลายมาเป็นกรดอะมิโนนะคะ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กที่สุดของโปรตีนนั่นเองค่ะ <laughs> นะ แล้วโปรตีนโบต้าพีแตกต่างจากโปรตีนอื่นๆในท้องตลาดยังไงนะคะ โปรตีนโบต้าพีเนี่ยนอกจากนวัตกรรมที่แตกต่างแล้ว ถ้าเห็นโปรตีนทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร โปรตีนที่เกิดจากการ concentrate โปรตีน isolate หรือว่าโปรตีนที่ hydrolyze ซึ่งแน่นอนค่ะ ของเราคือโปรตีน hydrolyze นะคะ ทุกคน hydro ซึ่งแปลว่าน้ำนั่นเอง มาเป็นตัวที่ช่วยในการ สลายพันธะนะคะ ก็ทีนี้จุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวโปรตีนโบต้าพีตัวนี้นะคะ ก็ไม่มีคาร์โบไฮเดรต ไม่มีไขมัน แล้วก็ไม่มีแลคโตสค่ะ ทานได้ในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยนะคะ หรือว่าคนที่แพ้นมวัวอะไรอย่างเงี้ยทานได้ และคนที่ทานอาหารอาหารมังสวิรัติทานเจอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานโปรตีนโบต้าพีนี้ได้เลยนะคะ แล้ว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันดูดซึมได้ง่ายมากๆค่ะทุกคนดูดซึมไวมาก ดูดซึมได้ตั้งแต่ ห้า นาทีแรกหลังทานเลยนะคะ โปรตีนโบต้าพีตัวนี้ไม่ต้องผ่านการย่อยกันเลยค่ะ เป็นแคปซูลแล้วก็ พกพาง่ายนะคะ ไม่ต้องชงด้วยนะคะ แล้วที่บอกว่ามีกรดอะมิโนล่ะ กรดอะมิโนเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายของคนเรานะคะ ต้องการกรดอะมิโน มากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมในโปรตีนโบต้าพีแค่หนึ่งแคปซูลค่ะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นถึง สิบแปด ชนิดด้วยกันเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า สิบแปด ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวฝนจะไล่ให้ฟังนะคะ ตัวฮิสติดีนนะคะ ช่วยในเรื่องการ สารสื่อประสาทนะคะ เกี่ยวกับวงจรการนอนหลับของเรานะคะ ใครที่หลับยากนะคะ หลับหลับหลับตื่นตื่นแบบนี้ค่ะ ทานโปรตีนโบต้าพีช่วยได้เลยนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นตัวไทโรซีนค่ะ ตัวไทโรซีนตัวนี้ช่วยยับยั้งความอยากอาหารนะคะ แก้ไขเกี่ยวกับอาการซึมเศร้าต่างๆ คนที่มีภาวะซึมเศร้า ทานตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยเหมือนกันเหมือนกันค่ะ ต่อไปตัวทริปโตแฟนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการช่วยบรรเทาอาการปวดไมเกรน ลดความเครียดได้ ใครที่ปวดไมเกรน แล้วก็ทานยามาหลายชนิดแล้ว แล้วอาการปวดยังไม่ทุเลาลง ทานตัวโปรตีนโบต้าพีก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ต่อไปเป็นตัวไอโซลิวซีนค่ะ ตัวไอโซลิวซีนตัวนี้ จะช่วยในเรื่องของสำคัญมากๆสำหรับพวกนักกีฬา นักกีฬาพวกเพาะกายหรือว่าคนที่ต้องใช้กล้ามเนื้อมากๆ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูได้ดีเลย แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือโพลีน ตัวโพลีนช่วยในเรื่องของการชะลอความแก่ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ สร้างคอลลาเจน แล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างของผิวนะคะ ต่อไปตัวแวลีนนะคะ ตัวแวลีนนี้ช่วยในเรื่องของเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ต่อไปตัวซิสทีอีนค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกระฝ้านะคะ หรือว่าลดการสะสมของจุดด่างดำนะคะ ปรับปรุงเล็บผมแล้วก็ผิวกำจัดสารพิษต่างๆ ต่อไปนะคะ ตัวอาร์จินีนค่ะ อาร์จินีนช่วยในเรื่องของการหายของแผล สำหรับใครที่หลังผ่าตัดหรือว่าอยากให้แผลหายไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย ช่วยเผาผลาญไขมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสมรรถภาพนะคะ พวกเรื่องของ สิบแปด บวกนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะคะ ก็ทานได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายค่ะ ต่อไปตัวเซอรีนนะคะ ตัวเซอรีนตัวนี้เผาผลาญไขมันช่วยในเรื่องของเยื่อหุ้มปลายประสาทต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อไปตัวกลูตามิกค่ะกลูตามิกเนี่ยช่วยในเรื่องของสมองนะคะ การจดจำการเรียนรู้เนาะ ต่อไปตัวลิวซีนค่ะ ตัวลิวซีนเนี้ยช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ ให้อยู่ในระดับที่ปกตินะคะ ต่อไปตัวอะลานีน อะลานีนตัวนี้ช่วยในเรื่องของการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ แล้วก็ตัว aspartic ค่ะ aspartic เนี่ยเป็นสารให้ความหวานนะคะ ตัวนี้ทานไปจะช่วยลดอาการ อ่อนเพลียนะคะ ต้านความเมื่อยล้านะคะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งใน สารให้ความหวานที่มีอยู่ในกาแฟของเรานะคะ ตัวกาแฟ เอส พลัส มีกรดอะมิโนตัวนี้นะ แล้วก็ต่อไปตัวทรีโอลีนนะคะ ตัวนี้จะช่วยสร้างคอลลาเจน หมายความว่าทุกๆวันที่เราทานโปรตีน BOTAP ไปเราสามารถที่จะให้พลังงานแก่ร่างกาย แล้วก็มีช่วยในเรื่องของบำรุงร่างกายด้วยกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดด้วยนะคะ